สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับมื้อนี้แอดก็ยังอยู่ที่วัดดงนาเพลินครับ ก็พอดีมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาอยู่วัดดงนาเพลินกับบ้านเฮา 94เพิ่นก็มานี่ครับเพิ่นก็มีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง FC ครับส่วนสิเป็นจังใดนั้นพี่น้องก็ตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
ครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
เดี๋ยวนี้เป็นคนพิการแล้ว
โอ้ยอย่าว่าเว้ย
คุณพ่อบ้านเฮา 94พี่น้อง FC สิ
ครับ
จำได้อยู่ได้เนาะ
จำนาได้ปะครับ
เอาผ้าแมสเอารถแต่พ่อเอาผ้าแมสเอารถเ
ค่ะจำได้บ่
ครับ
ครับ
ออ
ครับบ้านเฮา 94นะครับ
ครับพี่น้องก็คือสิเคยเห็นหน้าเห็นตาอยู่เนาะ
เป็นโรคยอดฮิต
ครับ
วูบลงไปแล้วย่างว่าได้เลยพี่น้องเอ้ย
ครับ
ขึ้นหอดพี่น้องอยู่
ค่ะ
ตั้งใจไปหลายเสียอยู่
ครับ
พยายามย่างอยังให้ได้
แต่ว่าก็ดีขึ้นหลายแล้วมันบ่ครับ
ดีขึ้นครึ่งหนึงแล้ว
ดีขึ้นเครื่องนึงแล้วนะครับ
พี่น้อง FC ก็สิถามหาดีเนาะ
ครับ4 เดือนแล้ว
4 เดือนนะครับ
ก็เป็นมานี่
4 เดือน
ฉีดยาเข็ม12แล้ว
เข็ม12 ทั้งหมดเพิ่นสิให้ฉีดจักเข็มทั้งหมด
ครับ
ให้ดีดีก็ค่อยห่างไปว่าซั่น
โอ้ให้
หมอว่า
ฉีดไปเรื่อยๆว่างั้น
ครับคือไปเสียเวลาอยู่เดือนหนึ่งร้านแพทย์ใหญ่หมอ
ครับ
มันก็เลยบ่ได้ต่อเนื่องกับยาหมอทิฏฐิ
ครับ
บ่ได้ต่อเนื่อง
แล้วมันก็สิเดือนหน้า
บาดนี้สิว่าความฝันให้ฟัง
ครับ
คือก่อนที่ฝันนี่ก็คือ ไอ้ ได้บูชาปู่พิฆเนศ ที่เป็นหิน มาจากพุ่นละทางด้านเกียน
ครับ
เอามาไว้กับปู่นาคเพิ่นก็ขอตะโดนนั่นล่ะเอามาให้เพิ่น เพิ่นมาพอแล้วเพิ่นเป็นปู่นาคไม่บ่ละ ยังบ่ได้ให้เพิ่นก็เลยเอาไว้หลังบ้าน เอิ้นเพิ่นแต่ปู่สร้างเพิ่นก็เป็นสร้างเนาะ
ครับ ครับ
ว่าอายุมันแคบอยู่หั่นก็เลยว่าเอาไปไว้ร้านถ้ำก็เลยไปไว้ร้านถ้ำปู่นาค ตาอ่อยหลายแน่สอบอยู่หั่น ที่มันกวง แต่เพิ่นก็มาบอกเลขประจำ
ครับ
งวด92เพิ่นก็มา
ค่ะ
นอนอยู่เพิ่นเอาง่านี่ไปส่วนผ้าห่มห่มอยู่หั่นออก
ครับ
ออกแล้วก็ไปยืนอยู่ว่างเก่าคือหมองเอาเพิ่นไว้เป็นสร้างห้าง เป็นหลังบ้านอยู่ศาล
ครับ
บัดนี้ก็ เลยตีเป็น92สร้างกับเก้าเนาะ
ครับ
ง่าสองง่ากับสอง บัดเที่ยวนี้เพิ่นมาบอก3 ตัว กับ2 ตัวน่ะ3 ตัวนั่นเป็น985 958
งวด วันที่1 สิงหาเนี่ยมันบ่ครับ
ครับ 958
อ๋อ
เก้า
958ตัว3 ตัวเรียงกันสลายอยู่
ครับ
958เลี้ยงกันใส่ลายตี
958มึงระวังหนึ่งอย่างเดียวเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ระวังหนึ่ง
ครับระวังหนึ่งบัดนี้ก็เลยเป็นเลข12นี่แหละ
ครับ
เพิ่นว่าถ้าเพิ่นวางใส่กระยางไปมีซ่องยาก็เลยเอายาสูบมาสูบ ก็เลยเอาก้านไปขีดสองก้านออกมามาจุด
ครับ
เลยตีเป็น1221นั่นแหละ
ครับ
คิดว่าสิลงราง คันเว้าเรียงเลขหลายหลายตัวอยู่แต่ว่าผมบ่อยากเว้าไปหลายบ่อยากหลาย
ครับ ซึ่ง4 เดือนนี่กับรู้สึกว่าฝันดีแม่นบ่ครับ
ครับปูไปหาสูมือ
ผู้ไปหาซุมือนะครับอืม
ลางมือก็ลุกขึ้นมานั่งบอกเขาเจ้า
ครับ คือว่างวดที่ผ่านมานี่บอกเขาเจ้าถูกกันบ่ครับ
92ครับ
ครับ
9270
โอ้งวด9270
9270
ซุมมาขายเลขเลยผู้ละหลายหมื่นตัว
โอ้
แต่ว่างวดวงหนึ่งบ่ได้บอกกันบ่ครับ
บ่ครับ
งวดหา
มันวันหนึ่งบ่เขา
งวด05นี่บ่ได้บอกมันบ่ครับ
ส่วนหาทะเบียนรถอยู่เฮียนน่ะขั้นขี่ขั้นใส่ประจำ
โอ้ ครับ
ขั้นฟอร์จูเนอร์
ครับ
1850
ครับ
โอ้ย
เขาขึ้นสถานี9450
ครับ
สถานีก็ถึงปิดแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิฟื้นกับปี67นี่แหละ
อืม
สถานี94ขึ้นมาแน่นอน
ครับ
ผู้ที่ถามหาก็ถามขอบคุณหลายๆเรื่องที่ถามหา
ครับ
เนี่ยนู่นมันเฮากับซ้ำนี่ล่ะเจ้านี่ ตะกี้ก็คักอยู่
ครับ
เดี๋ยวนี้หมดแล้ว
<laughs> เอาเดี๋ยวก็หายดอกคุณพ่อ
ยังดีเยอะที่ยังได้มา พูดคุยกับพี่น้องเนาะ
ครับ
ทางผมก็คิดพ่ออยู่คิดเห็นอยู่ว่าโอ้ยบ้านเฮา 94ได้ยินว่า ปูนาคว่าบ้านเฮา 94เราบ่สบายดีว่าซั่น ครับว่ามันสิบ่มีโอกาสได้เห็นกันนะครับมื้อนี้เพิ่น เล่ามาดงหน้าเพิ่นนะครับ
ครับได้ยินว่าแม่ไล่มาเนี่ย
ได้ยินว่าแม่ไล่มานะครับ ก็เลยมาหาแม่ไล่
อยากมาหาอาจารย์น้องเนี่ยนี่แหละ
ครับมาหาอาจารย์ว่าซั่น
จิตหอดเรา
ครับ
โดนเนาะแต่กี้ก็มาประจำเนาะ
ครับ ทายถ้ำใส่กับพ่อกันอยู่เรื่อยๆนะครับกับบ้านเฮา 94ช่องผ่านไปแล้วครับพ่อ ผ่านไปช่อง
ผ่านตำรวจแล้ว
ผ่านตะโดนแล้วนะครับหลังจากที่ป่วยมา4 เดือนบ่ทันได้ลง YouTube จักเทื่อเลยบ่ครับ
บัว
เอานี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสของไทเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮา 94นะครับเรา งวด70กับ92นั่นตรงๆนะครับ งวดนี้เรามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์กว่าครับ
100%
100% เลยนะครับ
มั่นใจ 100%
12นี่แหละพี่น้อง
12 100%พี่น้อง
จะเรียกว่ากิจกับหนึ่งเด้อเลขตัวเดียวกัน6 กับ9เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
6กับ9 7กับ1 สิ
แต่ว่า 06นี่มา09 06นี่มาเนี่ย จะสิขึ้นบนลงล่าง
ครับ อืม
กับว่าท่านรับประกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาไปเป็นแนวทางเอาไปคิดเอาไปฝันเด้อ
ครับ
นี่แหละเลข06 09นี่
ครับ
มันเป็นเลขตัวเก่าอยู่อยู่นี่ว่าท่านสิเปลี่ยนดอก
06 09
เป็นเลขตัวเก่าอยู่
06 09มาอย่างไรพอคือมี958ที่แรก
มันสิมาลางอยู่
มันสิมาลางมี06กับ09อีกบ่ครับ
แม่นครับ
เขียนอีกนะ ส พาโชค
06กับ09
06กับ09อาจจะเป็นล่างมันบ่ครับ
ครับ
นี่ครับ อันนี้ ปูมาบอกปูหยังก่อนครับ
ปู่ยตนากับปู่สร้าง
ปูอายตนะกับปูสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
คือยังสี่พี่น้องสิเว้าเรื่องนึงให้ฟัง
ครับ
ถึงเสือถึงบ่เสือหั่นล่ะ
ครับ
ตาตะกี้เป็นแขกคุณแฮ เพิ่นมาตองมาฝัน ชื่อว่าพุทธ ชื่อปู่พุทธชื่อแขนะแขใหญ่ก็หมู่แขตัวถึกอยู่หั่น
ครับ
แขตัวนี้สิพาปู่ชีปะขาวนี่มากราบพระธาตุแก้วนี่มีนี่อยู่วัดหลวงพระเพื่อนเฮานี่ล่ะ
ครับ
มาคารวะประจำทุกปี คือแขตัวน้อยสิออกจากปากถ้ำมาบ่ได้มันเป็นน้ำวน
ครับ
อยู่กุนเฮียน มันสิมาบ่ได้แขน้อย
ครับ
สิมีแขคู่หนึ่งใหญ่อย่างมีแขพุทธ ผู้พุทธกับย่าผาดแขตัวแม่ชื่อผาด
โอ้เพิ่นมีชื่อพร้อม
มีชื่อกับฝันเกี่ยวหั่นล่ะ
ฝันจนหูจักชื่อเพิ่นแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ย
ปู่พุทธนี่แขวเป็นแก้ว เป็นแขวแก้วแขวเพชร มาถอดอยู่ต้นค้อยนี่ข้างโบสถ์นี่
ครับ
นี่ถอดอยู่นี่แขวอยู่นี่
โอ้
ปานนั้นล่ะ
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยตัว
ฝันคักอยู่ตัวนี่
ฝันปานนั้น จนว่าได้ไปไหว้ปู่ชีปะขาวอยู่หั่นล่ะ
ครับ
ตะกี้กับพระเนี่ยนั่งหลังเต็มคือหลังรถสองแถวนี่นะ พามานี่ คือเพิ่นสิมีธาตุแก้วนี่มีเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์เขตนี่
ครับ
คือเพิ่นสิมาคารวะอยู่นี่ประจำทุกปี
ครับ
ที่ขี่แขนเนี่ยมาขี่ปู่พุทธนี่แหละมา เพราะมันปากทางกุนแฮนี่มันน้ำวนปากถ้ำนะ
ครับ
น้ำวนแขน้อยสิขึ้นมาบ่ได้
ครับ
มาบ่ได้
ครับ
อยู่ซื่อบันไดขึ้นศาลากลางน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ นั่นบ่
ถ้ำอยู่หั่นมันบ่ครับ
แม่นครับ ถ้ำมันสิเข้าไปในวัด
ถ้ำแขมันอยู่หั่นแต่ก่อน
อันนี้คือคำฝัน
ครับ
ฝันโดนไปครับนี่ ฝันโดน
เนี่ย ฝันว่าจนว่าเจ้าของนี่เป็นแขอยู่หั่น
โอ้ย
ในความรู้สึกจนว่าตัวเองนี่เป็นแขว่าต่อ
แม่นครับ
ครับ
ให้รับใช้พระเจ้า พระสงฆ์เจ้าชาตินี้ ชาติหน้ามึงไปเป็นคนมึงก็ต้องรับใช้คือเก่า ก็ได้รับใช้คือเก่า
ครับ
เดี๋ยวนี้พระสงฆ์เจ้าอยากไปไสพาไปหมด เอารถพาไปหมดซุหม่อง ครับ อยากไปไส ว่าแต่ในประเทศไทย
ครับ
พาไปตลอดอยู่นี่
ว่าแต่เพิ่นต้องการสิ
ว่าแต่เพิ่นต้องการ เพิ่นบ่ต้องการไปก็บังคับเพิ่นไป เติมน้ำมันเอาเอง รถเจ้าของพร้อม
ครับ
คันคันน้อยบ่พอพระซื้อคันใหญ่ขึ้น
ครับ
ตะกี้เอาแต่พ่ออยู่ในพระหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอไป
ครับ
ว่าขี่ไปได้หลายคนเลยซื้อรถตู้ก็ซื้อ เพิ่นก็หัวเราะอยู่หรอก
ครับ
บาดนี้สิเอารถทัวร์ สิเอารถบัส รถจองไว้แล้ว
ครับ
สิเอามาไว้ ให้มันครบคนครบพระขี่ ไปคารวะพระธาตุพนม
ครับ ใจบุญสุนทานอยู่นะครับ บ้านเฮา 94 นะครับ เราก็มีธุรกิจอันก้าวไกลอยู่แต่เก่า มีเป็นสถานีวิทยุ มีสถานีวิทยุของตัวเองแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วก็ธุรกิจต่างๆ ก็คงจะหลายอย่างอยู่เนาะครับเนาะ
ช่วงนี้ก็บ่ทันหลายดอก
ครับ
ตะกี้นี่หลายอยู่
ครับ
ตะกี้ลำมกก่อสร้างพร้อม เดี๋ยวนี้ก็มีน้ำ
ยังครับ
เป็นโรงงานน้ำ
ครับ
น้ำดื่มบ้านเฮา
ครับ
ใครต้องการก็ติดต่อได้เด้อ
และไปได้ติ
ครับ
ครับ ผ่านช่องยูทูบอยู่ช่องได้เลย
ครับผม
มีการมีงานส่งถือครับ ส่งทั้งหม่องทั้งที่ เป็นน้ำจากโรงงานที่บริสุทธิ์
ครับ
โรงงานไก่ชุมชน รุ่นขวด600กับขวด350
ครับ
มีสองรุ่น
โอ้คนมีโรงกันน้ำดื่มนะครับโรงน้ำดื่ม
ครับ โรงน้ำอยู่ประจักษ์
ครับอยู่อำเภอประจักษ์
ครับ
ครับ
บ้านเฮา 94เพิ่นก็อดีตเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับตะกี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เฮ็ดมันสุอยาง เป็นผู้ใหญ่บ้านเงินวัดน่ะมีเงินอยู่600,000มือลาออกจากผู้ใหญ่บ้านมีเงินอยู่2,500,000
โอ้
หาเงิน
หาเงินเข้าวัด
ครับใครต้องการนักร้องดังไปได้แพงไปได้กระซังว่าจะบอก ได้เมื่อ
ครับ
อยากได้ไผมาแสดง อ้อมพาก็ได้ คือละแสนอยู่ในวัด
ครับ คือหาเงินให้ทางวัด
ครับก็ได้เงินซุมนี้แหละไปจ่ายค่านักร้องจ่ายค่าอิหยังก็ได้
ครับ
ไผดังๆเอามาหมดแล้ว
ครับ
ว่าแต่คนบอกต้องการ
หลังจากเงิน600,000มีเงินฮอด2 ล้าน
2 ล้านกว่า
ครับโอ้เอา
ถือว่า บ่ธรรมดา
ครับถือว่าบ่ธรรมดานะครับ
ที่ดินเม็ดหนึ่งบ่มีเดินวัดเป็นปูนหมด
ครับ
หาเงินมาเฮ็ดหมดเฮ็ดเป็นลานตากข้าวให้พี่น้อง
ครับอืม เป็น
ห้องน้ำก็12ห้องเฮ็ดล่าสุด
ครับ
เงินบ่มีไปขอคุมนี้ได้มา500,000กว่า
ครับ
ไม่ห้องน้ำได้12ห้อง
โยมเพื่อใช้บ้านเนาะครับ
ครับอยู่ในวัดชัยนาท
ครับ
เดี๋ยวนี้รับปาก ปู่ท้าวเวสสุวรรณสิสร้างองค์จริงองค์เทียมเพิ่น ให้สูง4 เมตร
ครับ
ยอดน้องย่าง
อืม
ปานน้องย่าง
ครับ
ไปบอกเรียกกับว่าถือสำหรับผู้ไปส่วนก็ได้
ครับ เอาสำหรับแนวทางตัวเลขของ อาจารย์บ้านเฮา 94นะครับก็มี เป็นไร
958 12 21ระวัง1 แล้วก็มี06
ครับ
09ครับ
เมื่อว่าหันระวังหาวิ่งหา
ครับ
มาเต็ม
เอาเห็นบ่ครับพี่น้องเอาไปทางนั้นเห็นบ่ทางคุณ
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เที่ยวนี้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อวิ่งได้วิ่งเลยขยันเลขหนึ่งนี่
วิ่งหนึ่ง
เลขขยัน เอาโลด
เลข
กำไรมีหลายอยู่หรอก
ครับ
10 คูณ 10กำไรก็6,000พุ่นละ
วิ่งหนึ่งตัวเดียวเนาะมันก็ห่วยง่ายๆได้เลขตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว
เอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับขอบคุณ อาจารย์บ้านเฮา 94แล้วอดีตพ่อผู้ใหญ่นะครับเล่ากับ วัง4 เดือนเล่ากับว่าสบายเดี๋ยวนี้ดีขึ้นหลายแล้วครับดีขึ้น เกือบ ดีขึ้นทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เราก็เลยมีโอกาสได้มา วัดดงนาเพลินนะครับ
ถ้าบ่เศร้าเมียสิขายรถก็เลยสิเศร้า
ครับ
เมียสิขายรถหนีนี่จาก
สิขายรถนี้จาก
แม่น
ครับ
ก็เลยสิเศร้าต้องขับให้ได้
เอากัน ครับก็ขอให้
ครับ
ดีขึ้นเร็วๆเนาะ
ให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาให้หายเร็วๆ
ครับสาธุครับ
ให้ได้มาเฮ็ด YouTube นำกันอีกนะครับ
ครับให้หายวันหายขึ้น
นี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ทางช่อง อาจารย์บ้านเฮา 94แล้วก็โอ้ให้ลง YouTube นำแนวว่าซั่นนี้คือแนวทางตัวเลขมั่นใจตัวใดหลายครับอาจารย์
มันใจเย็นคือ0906กับ12
0906 กับ 12 958มาจังไดนะครับ
0906กับ12 ครับ
อันตัวนี้เป็นเลขฟันนี่แหละ
โอ้ฝันนะครับ 09 06 กับ 12 นะครับ
ไปหาลอตเตอรี่เบิ่งเอา ทางที่ได้
ครับ
เลข12นี่มันเกิดงามนี่บาทงวดนี้เนาะ
ครับ มันเบียดเบียดมากก็เลข20
โอ้ครับ
แต่ว่าเลข 11นี่ก็งาม112นี่
ครับ
ถ้าขับไปออกเวลามันสิเป็นหลาย
ครับ
ครับครับ
แต่ว่ามักอีหลีนี่112มัก
112มัก
ครับ ไม่ยังเตือนตัว
โอ้แตนตอด
โอ้ย
แตนตอดนาคน้อย
แตนตอดนาค
เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆ
เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับให้หายเร็วๆเด้อครับเด้อ
ครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นเร็วๆเด้อครับหายวันหายขึ้นครับ
พี่น้องเอ้ยจะเปลี่ยนเรื่องโลกนี่ โอ้ทรมานแห้ง
ครับ เอาให้หายเร็วๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
หลอดเลือดหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองตีบ
ครับ
กินทอดกินมันมักกินมัน
โอ้
ผู้นาคเขากินแล้วหัวหมูบด
ผมก็แห้งมักกินคือกันที่มันก็ได้
ครับ
โอ้
ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ใครอยู่มันบ่แตก